สะดุ้งทั้งเอเชีย ภาพนี้ของกงยูกำลังตกเป็นประเด็นร้อน สาวที่อยู่ในเฟรมเธอคือใคร เป็นสามีแห่งชาติตำแหน่งนี้บอกเลยว่าอยู่คงกระพันสุดๆ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกสุดฮอตตลอดกาลอย่างกงยู แม้ว่าพักหลังๆจะได้รับงานละครน้อยลง แต่กระแสความปังไม่มีตก ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพถ่ายของกงยูก็ทำเอาเกิดประเด็นทั่วโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้ โดยภาพนี้กงยูนั้นถ่ายคู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะเธอคนนี้คือสไตลิสต์ที่อยู่กับกงยูมานานแล้ว งานนี้บอกเลยว่าสาวๆทั้งเอเชียถึงขั้นโล่งใจ นึกว่าโอปป้ากงยูจะเซอร์ไพรส์เปิดตัวหวานใจซะแล้ว สำหรับกงยูเป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากละครซีรีส์เกาหลีเรื่อง รักวุ่นวายของเจ้าชายกาแฟ หรือ Coffee Prince ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ เอ็ม บี ซี โดยนำแสดงร่วมกับยุนอึนเฮ